ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทางช่องสิน พารวย ทุกๆคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิมาลงเลขเด่นบน ประจำวันที่สิบหก สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับเลขเด่นบนงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่น ห้าหกแปดครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นหากับหกวิ่งหาตัวเดียวครับ ปรากฏว่าเลขออกแปดห้าสองครับข้างล่างออกห้าศูนย์ หลุดครับ หลุด เขาแต่เลขวิ่งครับ หลักหน่วยหลุดครับเขาแต่หลักสิบเลขหานะครับ ครับ ส่วนห้าศูนย์ก็ไปเข้าข้างล่างเนาะครับเนาะ หลุดครับ สำหรับคนนี้ก็มาตามกันต่อเนาะครับเนาะว่ามันจะเก่าให้มันสิรุดครับ ครับก็มาเบิ่งกันเลยครับ เด่นบนประจำวันที่สิบหก สิงหาคมพศ สองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวครับเด่น หก สี่ เก้าครับ เด่นหกสี่เก้าครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่นหกสี่เก้าครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นสี่ เด่นสี่กับเก้าครับ วิ่งเก้าครับ วิ่งเก้าตัวเดียวครับ เด่นหลักสิบครับ เด่นหลักสิบศูนย์หนึ่งสองสี่หกครับศูนย์หนึ่งสอง สี่ หกครับ เด่นหลักหน่วยครับ หนึ่งสองหกแปดเก้าครับหนึ่งสอง หกแปด เก้า หนึ่งสองหกแปดเก้าครับ อ่าเลขจับคู่ครับ สี่เก้า หกเก้า สี่เก้าหกเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้าครับ เด่นครับ สองคู่ครับเด่น สี่เก้า หกเก้า หก สี่ เก้าครับ แคปหน้าจอเด้อครับ ครับสำหรับเลขเด่นบนประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่นหก สี่ เก้าครับ เด่นหก สี่ เก้าเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นสี่กับเก้าวิ่งเก้าตัวเดียวครับวิ่งเก้าตัวเดียว สำหรับเลขหลักสิบมีศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หกครับ เลขหลักหน่วยหนึ่ง สอง หก แปด เก้าครับส่วนเลขจับคู่มีสี่เก้า หกเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้าครับสุดเด่นสุดเน้นสุดฟันธงมีสี่เก้ากับหกเก้าครับ เด่นสามตัวคู่เดียวหก สี่ เก้าครับ หก สี่ เก้า สำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับ อ่าบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องสิน พารวยเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะเลขสิเข้าเลขสิหลุดก็เข้ามาเบิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจ เนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังไงครับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ